สวัสดีครับสำหรับการย่อยประเด็นในครั้งนี้ เราจะมาถอดรหัสเครื่องมือชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งกัน ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนเรื่องที่ดูซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องที่เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ คือภารกิจหลักในการเรียนรู้ของเราเนี่ย ก็คือการออกแบบ algorithm เพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ให้ได้แบบเป็นขั้นเป็นตอน แล้วเครื่องมือที่จะมาเป็นเหมือนผู้ช่วยคนสำคัญของเราเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าผังงานหรือ flowchart นั่นเองครับ ว่าแต่แล้วเจ้าผังงานที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงได้สำคัญขนาดนั้นล่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ผังงานเนี่ยมันก็เหมือนกับแผนผังภาพที่มาเล่าเรื่องให้เราฟังเลย ว่าโปรแกรมมันทำงานยังไงนะ ตั้งแต่เริ่มไปจนจบเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าการดูภาพแบบนี้เนี่ยมันเข้าใจลำดับขั้นตอนได้ง่ายกว่าการไปนั่งไล่อ่านโค้ดที่เป็นตัวหนังสือพรืดพรืดๆเยอะเลย เอาละครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับภาษาของผังงานกันดีกว่า ซึ่งก็คือชุดสัญลักษณ์มาตรฐานต่างๆ ที่แต่ละอันเนี่ยก็มีความหมายเฉพาะตัวของมันเองครับ ไม่ว่าจะเป็นผังงานแบบไหนนะครับ จะต้องเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดด้วยสัญลักษณ์รูปวงรีนี้เสมอเลยครับ เป็นเหมือนป้ายที่บอกว่านี่คือจุดสตาร์ทนะ และนี่คือเส้นชัยนะ ส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่แหละครับคือหัวใจของการทำงานเลย ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณบวกลบคูณหาร หรือการสั่งให้โปรแกรมทำอะไรสักอย่าง มันจะเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ทั้งหมด และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยคือทางแยกที่ทำให้โปรแกรมของเราฉลาดขึ้นมาได้ เพราะมันใช้ตั้งคำถามเพื่อตัดสินใจว่าจะเลือกทางเดินไหนต่อไปดี อย่างเช่น ตอนเล่นเกมแล้วมีคำถามขึ้นมาว่าจะเล่นต่อไหม ถ้าตอบใช่ก็ไปทางหนึ่ง ถ้าตอบไม่ใช่ก็ไปอีกทางนึง แบบนี้เลยครับ สัญลักษณ์นี้ก็เปรียบเสมือนประตูเลยครับ ใช้สื่อสารกับโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการรับข้อมูลเข้ามา อย่างการที่เราพิมพ์ชื่อลงไป หรือการแสดงผลลัพธ์ออกไป เช่น การโชว์คะแนนที่หน้าจอ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือลูกศรนี่แหละครับ ที่จะคอยชี้บอกทิศทาง แล้วก็เชื่อมสัญลักษณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันทำให้เรารู้ว่าโปรแกรมจะเดินทางจากขั้นตอนไหน ไปสู่ขั้นตอนไหนต่อ ทีนี้พอเราเอารูปสัญลักษณ์เหล่านี้มาประกอบร่างกัน ก็จะเกิดเป็นโครงสร้างการทำงานพื้นฐานขึ้นมา สาม รูปแบบหลักๆ ด้วยกันครับ แบบแรกเลยนะ คือแบบเรียงลำดับ อันนี้ง่ายที่สุดเลยครับ ก็คือการทำงานไปทีละขั้นขั้นจากบนลงล่าง ไม่มีแวะ ไม่มีทางแยก เหมือนเราทำตามสูตรอาหารเป๊ะๆทีละขั้นตอนนั่นแหละ ต่อมาคือแบบเลือกทำซึ่งก็คือการเอาสัญลักษณ์ตัดสินใจมาใช้นั่นเองครับ เพื่อสร้างทางเลือกให้กับโปรแกรม โดยมันจะทำงานแตกต่างกันไปตามเงื่อนไขว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ และสุดท้ายครับคือแบบทำซ้ำที่ช่วยให้เราสั่งงานชุดเดิมๆให้ทำงานวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเงื่อนไขที่เราตั้งไว้จะสำเร็จ ลองนึกภาพการตั้งนาฬิกาปลุกให้มันดังซ้ำทุก ห้า นาทีสิครับ นั่นแหละครับ การทำงานแบบทำซ้ำเลย ซึ่งโครงสร้างผังงานทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้นี้ จริงๆ แล้วมันสะท้อนหัวใจการทำงานพื้นฐานของคอมพิวเตอร์แบบเป๊ะๆเลยครับ นั่นก็คือกระบวนการหลัก สาม ขั้นตอน ได้แก่ การรับข้อมูลเข้ามา หรือ input จากนั้นนำไปประมวลผล หรือ process และสุดท้ายคือการแสดงผลลัพธ์ออกมา หรือ output ซึ่งผังงานเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นภาพกระบวนการทั้งหมดนี้ได้แบบเคลียร์ๆเลย พอมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามขึ้นมาในใจว่า แล้วทำไมเราต้องมาเสียเวลาวาดแผนที่พวกนี้ก่อนลงมือเขียนโปรแกรมจริง ๆ ด้วยล่ะ โอ้โห ประโยชน์ของมันมหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ตรรกะของโปรแกรมมันชัดเจนขึ้น ช่วยให้เรามองเห็นแล้วก็แก้ข้อผิดพลาดได้ง่ายตั้งแต่เนิ่นๆ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนภาษาสากล ที่ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าใจลำดับการทำงานได้ตรงกันครับ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผังงานก็เปรียบเสมือนแผนที่นำทางของโปรแกรม ที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเรารู้จักเส้นทางทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้น ทางแยกต่างๆ หรือจุดหมายปลายทาง ก่อนที่เราจะเริ่มออกเดินทางเขียนโค้ดจริง ๆ นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของการวางแผนนะครับ และขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราลองไปคิดกันเล่น ๆ ดูครับว่า เอะแล้วมันมีกระบวนการอะไรในชีวิตประจำวันของเราอีกบ้าง ที่น่าจะชัดเจนและทำตามได้ง่ายขึ้น ถ้าเราลองวาดแผนที่การทำงานของมันออกมา